ปิ้ง โอเค วิชาครูโมไม่ยากค่ะเป็นวิชา คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะแต่ชื่อปัจจุบันเนี่ยชื่อว่าวิทยาการคำนวณนะคะ
เฮ้ยมันกอง
ขอปิดแป๊บหนึ่งโอเค share screen อยู่นี่ วันนี้เราจะเริ่มด้วยเรื่องของ เรื่องนี้กันนะคะ เป็น EP 1 เพราะว่ามีหลายภาคค่ะลูก วันนี้จะให้เด็กๆนั้นได้เล่นบัตรคำสั่งนะคะถ้า อันไหนไม่ได้สั่งมันจะไม่ทำงานนะคะ อันไหนสั่งมันจะทำสิ่งนั้นถ้าเราสั่งถูกมันจะไปถูกถ้าเราสั่งผิดมันก็จะผิดทางเลยทันทีนะคะ เราจะเริ่มการเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆและการ debug อ้าวใครที่ชอบเล่นเกมนะจะต้องเกิดการบั๊กใช่ไหมนั่นแหละที่นักเรียนพูดว่ามันบั๊กมันบั๊กมันคือมาจากคำว่า debug debug คืออะไรเดี๋ยวจะไปรู้จักกัน นะคะ โอเค ที่ครูโมบอกไว้นะว่าเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะที่เราเล่น code.org ยังจำได้ไหม นะคะถ้านักเรียนอยากตอบนะนักเรียนเปิดไมค์ตอบครูโมได้นะคะครูโมไม่ว่าเลยนะคะ เปิดไมค์ได้ไหมเอ่ย ครูโมขอดูหน่อยนะ ทดสอบระบบ
เล็ก
เปิดได้ค่ะ
เปิดได้โอเคค่ะลูกเปิดได้แล้วก็ปิดนะครับขอบคุณมากค่ะ
เปิดได้ค่ะ
นั่นก็คือการ
พี่พอเราเล็ก
หา
สอง
ผิดพลาดและแก้ไข
สามเลย พีทเอาไปเส้นอะไร พีทเส้นอะไร ยืนเส้นอะไร เอาเส้นมาม่าของพี่เอาเส้นอันนี้สองนะพีท
ใครที่กำลังพูดอยู่นะคะขออนุญาตปิดไมค์ด้วยนะคะ
นิดหนึ่ง
ปิดไมค์ด้วยนะคะขออนุญาตด้วยนะคะ
ถูกไหม ใหญ่เร็วอ่ะ
ขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะ ไปต่อเลย นักเรียนช่วยครูโมคิดหน่อยนะคะนี่เป็นสถานการณ์จำลองนะคะลูกเป็นเรื่องของอิ่มอิ่มคือใคร อิ่มคือหุ่นยนต์รูปไข่ค่ะลูกในหนังสือสสวทนะคะที่จะเรียนกันนะมันจะมีหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าอิ่มแล้วก็มีตัวละครที่ชื่อว่าโป้งกับก้อยนะคะ มีอยู่2ตัวนะ อิ่มเนี่ยจำเป็นจะต้องไปสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งนะคะโดยใช้เราจะต้องเป็นผู้ออกคำสั่งที่บอกที่มีคำสั่งว่าเดินหน้าก็คือเดินขึ้นข้างบนนะคะลูกดูให้ดีนะมีคำสั่งตามนี้นะ เดินหน้าก็คือเดินขึ้น เดินลงค่ะเป็นแบบนี้ เดินซ้ายค่ะ และก็เดินขวา แบบนี้นะคะนี่คือ4คำสั่งหลักแต่ที่จริงมันจะมีคำสั่งอื่นๆเพิ่มเข้ามาก็ได้นะคะ นี่ แบบนี้ค่ะลูกมีคำสั่งเพิ่มเข้ามาคือให้อิ่มนั้นขึ้นบันไดได้ด้วยให้อิ่มลงบันไดได้ด้วยแล้วก็ให้อิ่มนั้นไปถึงจุดจุดหนึ่งให้นับจำนวนวันนี้โจทย์ก็คือ นี่นะคะ ให้อิ่มนับจำนวนโต๊ะเก้าอี้ นักเรียนดูคำสั่งให้ดีนะคะ โจทย์กำหนดไว้ว่าให้เจ้าอิ่มเนี่ยเดินเข้าไปในห้องนะคะและก็นับจำนวนโต๊ะเก้าอี้
สวัสดี โก
นะคะ นับเฉพาะชั้นล่างของอาคารเรียน มันจะมีชั้นบนกับชั้นล่างเล่นดูให้ดีนะนับเฉพาะชั้นล่างอาคารเรียนนะคะ เดินให้ครบทุกๆช่องในชั้นล่างมีทั้งหมดกี่ช่องเอ่ยอ่านเรียนตอบสิคะ
สี่ช่อง
เก่งมากครับ เก่งมากครับลูกมี4ช่องในการเดิน1ก้าวใน1คำสั่งจะเดินทีละช่อง
สี่ช่องค่ะ
ขอบคุณมากค่ะลูกขอบคุณมากค่ะ อิ่มนะคะตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะ เราไปดูสถานการณ์จริงๆกัน เราจะต้องเขียนโปรแกรมลงไปในนี้ค่ะ ขั้นที่1นะคะอิ่มเนี่ยมันอยู่ในช่องนี้ปุ๊บ เราควรจะสั่งว่าอะไรดีมีคำสั่งมาให้ค่ะเดินหน้าเดินลงเดินซ้ายเดินขวาขึ้น ลงบันไดแล้วก็นับจำนวน ถ้านักเรียนเป็นอิ่มนักเรียนจะทำอะไรก่อนดีคะ ให้นับจำนวนก็
เดินหน้าครับ
เดินหน้าเลยเหรอใครว่าอย่างอื่น ใครว่าอย่างอื่นลูก
เลี้ยว
ใครว่าคำสั่งอื่นคะ
ขวา
เดินขวา
เดินขวา
ขวา
ใครว่าอย่างอื่นคะ
ขวา
ใครว่าคำสั่งอื่น
เลี้ยวขวาก่อน
เอ๊ะทำอะไรดีเขาบอกว่าต้องเดินให้ครบทุกช่องนะคะ
เอาขึ้นค่ะ เดินหน้า
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยใช่ไหม
เดินหน้า
เขาบอกว่า
เดินหน้า
ให้อยู่ตรงจุดนั้นให้นับจำนวนไปด้วยอ้าวเขาก็เลยบอกว่าถ้าอยู่ตรงนี้นะให้นักเรียนให้อิ่ม
เดินหน้าก็ไปบันได นี่ก็เลี้ยวขวา
อ้าว
เดินหน้าครับ
อยู่ตรงนี้ปุ๊บเขาอยู่อยู่แล้วใช่ไหมให้อิ่มนับจำนวนโต๊ะเก้าอี้ตรงพื้นที่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะพอนับเสร็จทำไงต่อคะลูก เขาหันหน้าไปทางนี้ก็คือจะต้องไปทาง ไหนคะ เดินขวา
ขวา
ใช่เดินขวาก็ใช้ใส่คำสั่งว่าเดินขวา คำสั่งที่3มันจะเป็นอะไรคะลูก ให้ทายให้ทาย
เดินขึ้น
เอ๊ะ
เดินขึ้น
แป๊บหนึ่ง
เดินขึ้น
เรามาอยู่ตรงนี้เราทำยังไงก่อน เขาบอกให้อิ่มทำอะไร
เดินหน้า เดินหน้า
ให้อิ่มนับอะไรด้วยคะอย่าลืมอย่าลืม
เดินหน้า
นับจำนวน
โ
เดี๋ยว
โต๊ะเก้าอี้
ต๊ะเก้า
ต้องออกคำสั่งว่า
อี้
นับจำนวนเก่งมากค่ะอ่ะตรงนี้นับเสร็จแล้วทำไงต่อลูก
จำนวน ข้างบนเดินหน้า
ขึ้นข้างบน
เดินหน้า
เดินหน้าใช่ค่ะเดินหน้า
เดินหน้า
คำสั่งที่ 5ทำอะไรต่อคะลูก
นับจำนวน นับจำนวน
นับจำนวนโต๊ะเก้าอี
สวัสดี้ค่ะคุณครู
คำสั่งที่6เป็นอะไรดีคะ
หน้า ของ
นับเสร็จแล้วทำไงต่อ
ใครอะ
เดินซ้ายเก่งมากค่ะลูก
ซ้าย
เดินซ้ายแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็นับ จำนวน
นับจำนวน
นับจำนวน
นับจำนวนสรุปว่าอิ่มนั้นทำ
นับจำนวน
ครบทุกช่องหรือยัง ครบทุกช่องยัง
ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
ครบแล้วอ้าวเป็นไปตามเงื่อนไขเขาบอกว่าให้อิ่มนับจำนวนโต๊ะเก้าอี้นับเฉพาะชั้นล่างทำครบแล้ว
แล้วครับ
แล้วก็เดินครบทุกๆช่องนับทุกๆช่องแล้วด้วย
มาแล้ว
เก่งมากค่ะถูกต้อง อีกโจทย์หนึ่ง วันนี้ป.2 นะคะไม่ยากแล้วก็ไม่เยอะครูโมให้วันนี้
รองเท้าหนูลอยได้
สบายๆพอนะคะอีกโจทย์หนึ่งอันนี้แหละ
รองเท้า โต๊ะ
ต้องนับ2ชั้นเลยอุ้ยทำยังไงล่ะ ค่อยๆดูนะคะค่อยๆคิดพร้อมๆกันนะ อ้าว
ทำไมผมยังได้ยินเสียงไม่ชัด
เขาบอกว่า ให้นับจำนวนโต๊ะเก้าอี้
พอสุดแล้ว
ทั้ง2ชั้นอุ้ย นับชั้นล่างก่อน
ผมไม่ยินเสียงครูไม่ชัด
ไม่ได้ยินเสียงนะคะ
ตรงนี้
เดี๋ยวลองดูสัญญาณใหม่นะคะลูกนะคะ ให้นับชั้นล่างแล้วก็ขึ้นไปนับชั้นบนค่อยๆคิดตามครูโมนะคะแต่เขากำหนดโปรแกรมมาให้แล้วค่ะลูก
อย่าทับเปนะ
เขาบอกว่าให้เดินตามนี้ขั้นที่1ไปถึงขั้นที่ลำดับที่16ลองเดินตามที่เขาบอกสิคะว่า ถูกต้องหรือไม่ อ้าว ขั้นแรก ให้นับจำนวนก่อนเลยถูกไหมคะ ถูกไหมลูก
พิมพ์อะไร ถูก
ถูกนับจำนวนก่อนถูกต้องค่ะนับเสร็จก็ให้เดินขวา
ค่ะ
จริงไหมจริงอ้าวพอเดินขวามาถึงแล้วทำไงต่อคะลูก
ว่า นับจำนวน
นับจำนวนโต๊ะเก้าอี้ นับเสร็จก็ต้องเดิน
หน้า
หน้าถูกต้อง
นับจำนวน
เขาเดินหน้าไปถึงเสร็จแล้วก็นับจ
นับจำนวน
ำ
จำนวน
6
เดิน
เดินซ้าย
ซ้าย
ซ้ายถึงปุ๊บก็นับจำนวนเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้
นับจำนว น
อุ้ย ขั้นที่8ให้เดินขวากลับมา ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหมลูก
ยังไม่ทันเลย
ต้องทำยังไง
ขึ้นบนได
ใช่ที่จริงมันต้องขึ้นบันไดแสดงว่าถ้าเดินขวา
ขึ้น ขึ้นบันได
มันเกิดอะไรขึ้นคะอย่างนี้ ผิดหรือถูกคะ
ครูโมคะต้องเขียนไหมคะ
ไม่ต้องเขียนค่ะลูกวันนี้ดูครูโมอย่างเดียวเลยใช่ไหมอ้าว ดูให้เข้าใจเนาะข้อ8เดินขวากลับมาทำไมอ่ะแสดงว่าเกิดการ ผิดพลาดทางโปรแกรมที่นักเรียนเรียกกันนั่นแหละค่ะว่าการบั๊กหรือการ
ร้อย ติดเป็น
debug นั่นเองนี่แหละ debug มันเป็นอย่างนี้อิ่มบอกเดินขวามาทำไม แถมข้อ9ยังจะให้นับจำนวนอีกอ้าวฉันนับไปแล้วตรงนี้เธอให้ฉันขวากลับมาทำไมแล้วยังนับจำนวนอีก ข้อ10ให้ขึ้นบันไดอีกตรงนี้มันเป็นกำแพงมันไปไม่ได้ <laughs> เสียงสูงปี๊ด <laughs> เด็กๆบอกแสบแก้วหูค่ะครูขา นี่คือการ debug แสดงว่า
ครู
อ้าวอิ่มบอกอาจารย์ฉันไปไม่ได้จ้า
คุณครู
ครับผม
หนูเครียดแทนอิ่มเลยค่ะ
ใช่ครูเป็นอิ่มเองโอเคไหม <laughs> นี่ไง
ครู
อิ่มบอกเดินขวาไม่ได้ผิดเลย นี่นับจำนวนก็ไม่ได้ นับไปแล้วจ้าอ้าว
คุณครูครับ
ครับผม
คุณครู
ครับผม
ผมอาบน้ำครึ่งชั่วโมง
อ้าว
ฮะ
<laughs> อ้าวผลการตรวจสอบโปรแกรมพบว่า
ลืม
อิ่มทำสำเร็จทั้งสองชั้นไหมคะ ทำสำเร็จไหมแบบนี้
ไม่
ไม่สำเร็จค่ะมันเกิดการ debug หรือการผิดพลาดนั่นเองนี่นับได้ไม่ครบทั้งสองชั้นอ่ะนักเรียนไปดูคำถามต่อไปนะคะใกล้จะจบแล้ว
ไม่ ไม่ครับ
อิ่มมาแก้ไขดีกว่ามันผิดข้อ8กับข้อ
คุณน้องบอก
9เอ๊ะทำยังไงดี ถ้าโปรแกรมไม่สามารถนับจำนวนได้ครบ อ้าว นักเรียนขา คนที่ขีดหน้าจอนะคะครูโมมีกติกาอยู่อย่างหนึ่งจะบอกว่าเดี๋ยวครูโมจะให้เล่นเกมเปิดแผ่นป้ายชิงรางวัลนะคะ
ต้องครู
คนใด
นี่
ขีดเส้นนะ
จริงเหรอคะ
ขีดหน้าจอครูโมนะครูโมจะจดชื่อไว้
จริงเหรอคะ
ท่านจะโดนตัดสิทธิ์การ
จริงเหรอคะ
จับรางวัล
ต้องครับ
อ้าวดีไหมดีไหม
ดีครับ
เราจะต้องมีกฎในการเข้าห้องนี้นะ
ดีครับ ต้องครับ
ใครขีดเส้นหน้าจอครูโมรู้นะมันเส้นของใครเนี่ย เดี๋ยวครูโมจะให้ตัดสิทธิ์ในการชิงรางวัลนะจ๊ะโอเคไหม โอเคเรารู้เรื่องแล้วต่อ เอ๊ะ เอาแล้วสิจะมีคนลองของซะแล้ว
โอ้ย
นักเรียนไม่เขียนหน้าจอนะคะลูกไม่เอานะคะลูก หาปุ่มมันไม่เจอ
ไม่เขียนอ่ะ
เปลี่ยนค่ะ
ไม่เขียนนะคะลูก
ใครเขียนอ่ะ
ห้ามเขียนนะครับ โอเคนะเรารู้
พับแป้งก่อนนะครับ
เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆมองไม่เห็นหน้าจอด้วยนะคะครูโมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ใคร คุณครูเดี๋ยวทับแป้งก่อน
อ้าว
โอ้โห โอ้ยสบายโอ้อาบน้ำสบาย
ต่อนะคะลูก
รอ
ถ้าโปรแกรมไม่สามารถนับจำนวนได้ครบนะคะ เอ๊ะ และคำสั่งที่เกินมาคือคำสั่งที่เท่าไหร่นะ ที่ไม่ควรจะมีค่ะลูก
แปด
คำสั่งที่8กับคำสั่งที่9นะคะ
กับ
โอเค อ้าว ต้องเพิ่มคำสั่งอะไรดีล่ะ ต้องเพิ่มคำสั่งอะไร รู้ไหม อู้น้องเรียน
เดิน
รู้ไหม หรือเปล่า เพราะว่าเราต้องตัดเดินขวากับนับจำนวนทิ้งไป ก็เลยจะต้องเป็นไง ไปขึ้นบันไดแทน ขึ้นบันไดปื๊ด
คุณครู
ปึ้ง อยู่ตรงนี้
บันได
ขึ้นมาอยู่ช่องนี้เลยค่ะ
คุณครู
ขึ้นมาอยู่ช่องนี้นะคะ พอขึ้นมาเสร็จต้องทำยังไงลูก
ครับ
พี่แบมไม่ได้เปิดกล้องเหรอ
ขึ้นมาถึงต้องทำอะไรเลยคะ ที่คุณโมบอกไว้เมื่อกี้นี้
นะ
นับจำนวน ใครตอบเนี่ย ใครตอบ ชื่ออะไรคะลูก ชื่ออะไรคะ
นับจำนวนค่ะ
โอ้โห ชื่ออะไรคะลูก จดคะแนนแป๊บนึง โอ้ เก่งมากค่ะ
นับจำนวนค่ะ
ค่ะ นับจำนวนนะคะ ต้องเพิ่มคำสั่งนับจำนวนทันที เพราะเรามาถึงแล้ว และเราก็ต้องเดินไปทาง
คุณครูครับ คุณครูครับ
ครับผม
เฮ้ยลบอันนี้หน่อยลบหัวใจหน่อยผมมองไม่เห็นเลย
อ้าว โอ้ไม่เป็นไรลูก ครูโมยังลบไม่ออกตอนนี้โปรแกรมครูโมค้างมาแล้ว
หนูก็ลบไม่ออกเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ โอเคนะ วันนี้โอเคแค่นี้ เดี๋ยวก่อน เพิ่มคำสั่งนับจำนวนปุ๊บคราวนี้อิ่มก็ต้องเดินไปรอบๆใช่ไหมคะ
หนูพยายามจะลบแต่มันลบไม่ได้
เดินไปก็นับจำนวนไป เดินไปนับจำนวนไป โอเคเหมือนเดิม อ้าว
พูดแต่ที่ครูจะให้ตอบ
อะไรคะลูก นับจำนวนนะคะ จะต่อไว้ที่คำสั่งที่10นะคะ เพราะว่ามันขึ้นบันไดมาปุ๊บ อยู่ตรงนี้มันก็นับจำนวนเลย แล้วก็ทำเหมือนเดิมลูกนะคะ วันนี้กิจกรรมไม่ยากเป็นแค่การเริ่มต้นที่ดีนะคะลูก
เพราะมัน เจ็บ
โอเค อุ้ย ใครเคยเล่น
มันแผล
แอปนี้บ้าง <laughs>
ครูหลังผม
หน้าเราเอง <laughs> อนุญาตให้ถ่ายได้
คุณครูโมกำลังใส่หมวกอะไร
<laughs> ไหนใครเล่นแอปนี้บ้างเอ่ย
ลูกเขาเล่น
คุณครูโมทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เคยเล่นแอปอะไรคะ
รู้แล้วเดี๋ยวเป็นหน้าครูโม <laughs> นะคะ เนี่ยหน้าครูโมเองนะเนี่ยเอาไปใส่รูปนี้ <laughs>
อะไรคะ
ไม่ต้องถามแล้ว
อ่ะ
ไม่เคย
เมื่อกี้เป็นกิจกรรมพื้นๆนะคะลูกอ่ะช่วยกันคิดนะคะอ่ะคราวนี้เรามาเฉลยแบบทดสอบกันดีกว่านะคะ เฉลยแบบทดสอบวันนี้ ปิ้ง อุ้ย โอ้โห ทำยังไงดีล่ะ ข้อนี้ตอบอะไร เมื่อกี้ใครทำแบบทดสอบก่อนแล้วนะคะน่าจะรู้นะ
หนูค่ะ
อ้าวก็ครูโมไปกดเฉลยทำไม
เดินขวาขึ้น เดินซ้าย
เดินหน้าเนาะ
ขึ้น
เดินหน้าขึ้นเดินหน้า
เดินหน้าขึ้นเดินหน้าขึ้น
เดินขึ้น
เดินหน้าขึ้นเดินหน้าขึ้นค่ะ
เก็บ เดินหน้าขึ้นเดินหน้า วงกลมสีแดงนะ
มีคน
เดินหน้าขึ้นเดินหน้าขึ้น
สรุปว่าตอบข้อครูโมดันไปใส่เฉลยรอไว้ซะแล้วแม่ลืมเอาออกซะนั้น <laughs> อ่ะใครถูกข้อนี้บ้าง
แล้วก็ตรงนี้
อยากเห็นน่ะอยากเห็นใครถูกข้อนี้บ้าง ยกมือค่ะ
หนูค่ะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ เก่งมากเลยค่ะลูก เก่งมากค่ะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ
ง่ายค่ะ
ง่ายค่ะ
แต่ข้อ
ง่าย very easy
ข้างล่าง ข้อข้างล่างง่ายมากเลย
เพราะว่า มันคือการ เดินไปทางซ้ายอ่ะพูดตามครูโมพูดพร้อมๆกันเลยค่ะลูก แล้วไงต่อคะซ้ายแล้วไงต่อ
ขึ้น
อันนี้ไม่ได้
ขึ้นค่ะ
ทำอะไร ขึ้นแล้วเก็บดอกไม้
เก็บดอกไม้
ต่อคะ
เก็บดอกไม้แล้วก็ไปซ้าย
ไปซ้าย
แล้วก็เก็บ
ขึ
นะ
แล้วก็ขึ้นค่ะ
้ น
เก็บน้ำผึ้ง
ไปทำน้ำผึ้งครูโมได้ยินเสียงเด็กๆทุกคนเลยที่ตอบน่ารักมากค่ะ
เดินอะไร
เก่งมากค่ะลูก ตอบข้อนี้โอเคนะคะ
ขวาหรือซ้าย
ใครผิดไม่ต้องเสียใจ
ซ้ายขึ้นเก็บดอกไม้
ขึ้น เดินซ้ายแล้วก็ขึ้น
เก่งมากค่ะลูก เก่งมากค่ะ อ่ะ ข้อต่อไป
ข้อต่อไป
ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายใครถูกบ้างเอ่ย
หนู
ข้อนี้ถูก
ค่ะ หนูผิด
หนูค่ะหนู
ผิดเหรอไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรลูก
หนูถูกค่ะ ต้องถูกหนูต้องถูกแล้วค่ะ
มีใครโดนระเบิดมีไหมโดนระเบิด TNT
หนูไม่โดนแต่หนูผิด
ข้อนี้ถามว่า
หนูไม่โดนค่ะ
ค่ะ
คำสั่ง
ง่ายๆค่ะ
ค่ะคำสั่งอันไหนผิดคะลูก
ง่ายมากเลย
นักเรียนดูให้ดีนะคำสั่งอันไหนผิด
ลง
มันจะมีอยู่ส่วนนี้ ควรจะแก้คำสั่งตรงนี้ หรือแก้ตรงนี้ หรือว่าแก้ตรงนี้ หรือว่าแก้คำสั่งนี้อ่ะนักเรียนเลือกสีอะไรคะ
เลือกสีเขีย
อันไหนผิดคะลูก
ว หวานมัน
อ้าว
สีแดง
มีคนตอบสีอื่นมีไหม
สีเขียว สีน้ำเงิน
คุณครูชอบนะ เวลาใครที่ผิดแล้วบอกว่าตัวเองผิดเนี่ย
เออฝั่งสีเขียว
เก่งมากแล้วก็ยอมรับความจริงเนี้ยเก่งมากค่ะ
ต้องฟังนี้
ค่ะ นะคะ
แดง
ข้อนี้ข้อที่เป็นคำสั่งที่มันผิดนะคะ
ขวา
ที่จะต้องแก้ไขก็คือ
ขวา ลง
เรามาไล่ดูก่อนดีกว่า เจ้านกจะต้องไปหาเจ้าหมู
ไอเนี้ย ไม่ต้อง
เอาสีเขียวค่ะ
ขั้นแรกคือจะต้องไปทาง
สี
ขว
สีเขียวค่ะ
เขียว
า ขวาถูกต้องแล้วค่ะ คราวนี้ต้องทำไงต่อ
พูดก่อน
แก้สีเขียว
ขึ้น ขึ้นอย่างเดียวถูกต้อง คราวนี้ขวาอีก ขวาอีกกี่ครั้งลูก
กินหมูให้ได้
ขวาเท่าไหร่คะ
จับหมูให้ได้ สีแดงครับสองครั้ง
ขวาเท่าไหร่ลูก ขวาหนึ่งขวา
ขวาสอ
สอง
ง
แต่ว่าในโปรแกรมที่ให้มามันคือขวากี่ครั้ง
ขวาสาม
3 ครั้ง มัน
ก็ต้องแก้แล้วก็
ต้องแก้ที่คำสั่ง นี้
ขวา
อันนี้ถูกแล้ว
สีเขียว
อันนี้ถูกแล้ว ส่วนอันนี้มัน
ถูกพัน นี้
อันนี้ถูกแล้ว อันนี้มัน ผิด แสดงว่าตอบข้อสีเขียว อ้าว
เอาสีเขียวค่ะ
ใครถูกข้อนี้ขอดูหน้าหน่อย ถูกข้อนี้ยกมือดูหน้าเร็ว
ขวาลง
โอ้
ขวา ขวานี่มันด้านไหนแม่
ครับผมยกมือโอ้โหบางคนตัวสูงขึ้นเยอะเลยแขนยาวๆ มีบางคนหลายคนเนี่ยแขนยาวๆ
ได้คน
บางคนนี่โอ้โหจักรแล้ว
ไม่ผ่าน มันเดินไม่ได้
จักรแล้วโผล่มาด้วย <laughs> อ่ะ
ขวา
โอเค ถูก2ข้อก็ได้10คะแนนนะคะ ถูก1ข้อได้5คะแนนนะคะ ใครไม่ถูกไม่เป็นไรลูก เอาหน้าเอาใหม่
เดินหน้า อีกหนึ่งค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมีเกมมาให้เล่นแข่งกันด้วย
เก้า
เอาไหมเอาไหม
เลือกแข่งตีน่ะ เลือกแข่งตีน
อ่ะ ใครตอบถูกเท่าไหร่นะคะแคปหน้าจอมาให้ครูโมดูบ้างนะ
เก้ากล้องหก
เวลาจะหมดแล้ว
หนูตอบถูก
นะคะ แคปหน้าจอมาให้ครูโมดูบ้างนะคะ
ถูกทุกข้อเลยค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะลูก
หนูก็เหมือนกันค่ะ
วันนี้อยากมีกันบ้านไหม
สี อัน นี้ตรงขวา
วันนี้อยากมีกันบ้านไหมลูก
ไม่อยาก
<laughs>
ไม่อยากกันบ้าน
อ่ะ ถ้าใคร
ไม่อยาก
อยากมีกันบ้านให้ปิดหน้ากล้องไว้ ปิดกล้องไว้ ใครไม่อยากมีกันบ้านให้เปิดกล้องค่ะ <laughs> ใครไม่อยากมีกันบ้าน เปิดกล้องมาเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ <laughs> อ่ะ
หนูไม่อยากกันบ้าน
เปิดกล้องมาค่ะ เดี๋ยวคุณโมจะขอเช็คชื่อ เช็คภาพหน่อยค่ะ ใครไม่อยากมีกันบ้าน
คนที่หก
เปิดกล้องมาให้คุณโมดูหน่อยแล้ว
เย้
อ่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะจากกัน เราจะต้องมาถ่ายรูป ท่าอะไรดีวันนี้ วันนี้ทำท่าอะไรดี
ปูโม
ท่ามาซิ วันนี้ทำท่าเท่ๆท่าอะไรดี วันนี้ท่าอะไรดีเอ่ย ครับ วันนี้ทำท่า
ให้ฮิปโป
ฮะ ทำท่าอะไรดีวันนี้ วันนี้ทำท่าตัว L ดีกว่าเอ๊ะทำท่า love หรือทำท่าอะไรดี คุณหมอคิดหน่อยสิ ทำท่า love เหรอ หรือทำท่า
อายุ อายุ ถ้าอายุ
ทำได้ไหม อ่ะ
ได้อยู่
เออ โอเคหรือทำอย่างนี้ก็ได้ใครถนัดยังไงก็เอาที่แปลว่ารักนะลูก โอเคไหม
คุณครูค่ะคุณครูเห็นแมวหนูไหมคะ
เอออย่างนี้เอาใบมงคลทำอย่างนี้ด้วยโอ้แขนคุณโมไม่เข้าเลย
คุณครูค่ะ
อ่ะคุณโมทำท่านี้ ทำท่าทำค้างไว้หนึ่งเร็วพัสกร พัสกรเอามือขึ้นมา อันหนึ่งสองสาม action อ่ะคุณโมไปแล้วลงรูปเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาลงนะ เพราะว่ายังมีอีกหน้าหนึ่ง จากวันนี้มีเด็กเข้าเยอะ อยู่ในป่า เออ
เหมือนน้องบูมเลย
อีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่งไม่ต้องเสียใจอ่ะอีกหน้าหนึ่งทำท่าค้างไว้ หนึ่งสองสาม อ้าว เดี๋ยวดูก่อนซิว่าใครจะเข้าหน้าจอมั่ง
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะเพราะว่านักเรียนได้ลองทำแบบทดสอบไปแล้วนะคะครูโมก็ให้นักเรียนพักผ่อน
คุณครูเห็นแมวหนูไหมคะ
คุณครู
ด้วย จ๋า
คุณครู
ครับผม
เอาลงเฟซบุ๊กได้เปล่าเอาลงเฟซบุ๊กเปล่า
เอาลงสิเดี๋ยวครูโมเอาลง
คุณครูค่ะเห็นแมวหนูไหมคะ
นักเรียนเอาลงได้ไหมล่ะเดี๋ยวครูโมส่งรูปให้ในไลน์โอเคไหม
ผมเอาลงได้นะผมเอาลงได้
นักเรียนจะไปโพสต์ก็ตามใจโอเคป่ะ
คุณครูค่ะเห็นแมวหนูไหมคะเนี่ย
นี่เอาครูโมเปิดสภาให้แล้วดูซิมีตัวเองเปล่า
มันดีตรงไหน
<laughs> แม่มีคุณแม่เข้ามาด้วยคุณแม่เชิญค่ะคุณแม่เข้ามาด้วยกันเลยค่ะ
หนู
ทำยิ้มมาเลยค่ะลูกเดี๋ยวคุณโมแคปหน้าจอให้เดี๋ยวพากันเข้านะคะหนึ่งสองสาม
ไม่อยู่ตอนนี้ คุณครูอยู่ไหนแล้วคะ คุณครูหนู
แน่
ไม่มี
คุณครูผมแชร์
ไม่เห็นตัวเอง
ไม่เห็นตัวเองเลยไม่เป็นไร คุณโมก็ไม่รู้ว่ามันเลือกยังไงนะ
เฟซบุ๊กแล้ว
ครูโม
บางคนก็ได้เข้าบางคนก็ยังไม่ได้เข้า
คุณครูผมแชร์เฟซบุ๊กแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิด
มองไม่เห็นครูเลย
เห็นตัวเองยังเห็นตัวเองยัง
ยังครูโมค่ะ
จ๋า
ยังค่ะยัง
ยัง
งั้นคราวหน้าต้องเข้าให้ทันเวลาลูกนะเข้าก่อนจะได้
เห็นรูปภาพตัวเองค่ะ
นี่ก่อน อ้าว โอเคไปแล้วหมดเวลาแล้วลูกสวัสดีนะครับเจอกันวันพุธหน้า
สวั สดี
ครูโมมีเกมมาให้แข่งกันด้วยนะคะ
ครูโม
บ๊ายบายค่ะ
ก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับให้กันบ้านนะวันนี้พักผ่อนได้เลยค่ะลูก
ดีค่ะ
บ๊าย
มาทำการบ้าน
ทำการบ้านวิชาอื่นได้เลยนะคะคุณครูอ้อมสวัสดีค่ะ ครูอ้อม ครูอ้อมสอนต่อนะคะสวัสดีค่ะ
กันบ้านไม่มี
ครูอ้อมมาดูแลลูกๆด้วยนะคะเนี่ยโอ้
ไม่ร้องเพลงอ่ะ
มีคุณครูป .2 เข้ามาเพียบเลยขอบคุณมากนะคะ
ครูวันนี้แซนเดอร์ แซนเดอร์
การบ้านไม่มีค่ะพักผ่อนได้เลยนะคะ ทำแบบทดสอบผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ แซนเดอร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันบ่ายโมงวัน
แซนเดอ ร์
อ้าวแป๊บนึงนะใครที่เมื่อกี้ยังไม่ได้เข้ากล้องเดี๋ยวครูโมตั้งให้ใหม่
ครูไปที่แซนเดอร์
อ้าวดูซิเขาเองเข้าที่นั่งยัง
มาเดี๋ยวแป๊บนึง หนูยังไม่มีค่ะเร็ว
ไหนของ ไหนล่ะ นี่ไงเห็นตัวเองไหมลูก
มา
เห็นตัวเองยัง
ค่ะไม่มีค่ะ
เห็นดีนี่ไงคนนี้มีแต่หัวเนี่ยมีแต่ผมลำไรเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย นี่นักเรียนเหมือนเข้าไป
ไม่เหรอคะ
ประชุมเลยของผู้ใหญ่เลยลูก โอเคนะคะไปแล้วลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูครับคุณครูขอแคปหน้าจอก่อน
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยครับเลยครับแคปเลยครับ
แคปหน้าค่ะแคปหน่อย
ต้องถอยหลังไปนิดนึง
สวย
ครับ นี่
คุณครูเดี๋ยวขอเอาไปลงเฟซบุ๊กนะครู
ครับผมครับผม